สวัสดีครับผมโจกวิถีอีสานนะครับมื้อนี้ครับ จะพาไปเดินเที่ยวชมที่ตลาดมือสอง อยู่ที่ตลาดดงเดมุลนะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ ซึ่ง ต่อจาก อี พี แรกนะครับ เมื่อกี้นี่เป็นตลาด อ่าของสินค้ามือแรกนะครับ ตอนนี้จะไป ซื้อของมือสองนะครับ แต่อยู่หม่องที่เดียวกันนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า มื้อนี้จะมีสินค้าหยังน่าซื้อบ้างโอเคครับผม นี่ครับเกงยีน รีวายครับผม ราคาก็มีบอกนะครับ บอกแต่แค่ใส่ โอรีวายเห็นบอกกุชชี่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  เยอะแยะครับ ร้านรองเท้า ครับผม ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่บริเวณ ตลาดสินค้ามือสองนะครับที่ต่อจาก สินค้ามือแรกนะครับบ่รู้ว่าจะมีอิหยังน่าซื้อแน่ครับโอ้โหของเยอะแยะมากมายครับ
นี่ก็
โอ้นาฬิกาสวยงามครับผม
เท่าไหร่บัดนี้
อืมกันน้ำได้ กันน้ำได้ด้วยนะ
หมื่นหนึ่งบัดนี้
เออ มือสองครับจักรยานมือสองครับผม อืมแต่ว่าก็มาเดินดูนะครับ สวยงามครับ รองเท้านะครับผมรองเท้า
โอ้เงินนี่ว่านี่ว่า
โอ้เบิ้งเกงยีนด้วยนะ รีไวนะครับ นี่ครับเกงยีน รีไวครับผม
สามสิบ
ราคาไม่มีบอกนะครับบอกแต่แค่ใส่ โอ้รีไวเห็นบอกกุชชี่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 
มันใบเท่าไหร่วะ มันบ่บอกราคาเด้วะ
โอ้มีกุชชี่ด้วยครับสินค้าแบรนด์เนมครับนี่ครับตลาด โอ้ไหนวะ
ว่าราคาบ่มีบอก
ก็ ราคามันไม่บอกครับแต่ว่าก็น่าจะถูก
คือ
อืม
ว่าถามเบิ่งราคา
ราคาน่าจะถูกนะครับ
ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นครับผมหมื่นหนึ่งกับราคาประมาณสองร้อยหกสิบบาทนะครับแต่เป็นรีวายของแท้นะครับ นี่สินค้ามือสองจากเกาหลีใต้นะครับ โอ้โหแน่นอนว่ะ สวยงามครับ โอ้เกรดดีนะ เบอร์สามเอ็ดโอ้สวยงามอ่ะรีวายตัวนี้ หนึ่งหมื่นครับจัดไปหนึ่งตัว เป็นร้านขายซีดีเทปเก่านะครับ ของเก่า นี่เสื้อผ้ามือสองครับผม กระเป๋ารองเท้า กระเป๋ารองเท้านะครับผมเยอะแยะมากมายเลย แบรนด์เนมทั้งนั้นครับฟีล่าไนกี้ โอ้เยอะแยะครับ อี พี นี้จัดเต็มครับผมสินค้ามือสองที่เกาหลีใต้ครับ โอ้สวยงามครับ อืม บางเป็น ครับเสื้อผ้ารองเท้าครับพี่น้องมื้อนี้โจกวิถีอีสานนะครับ พามาเบิ่งตลาดขาย สินค้ามือสองนะครับ ที่เกาหลีใต้ครับผม กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า ของแบรนด์เนมเยอะแยะครับ เมื่อกี้เจอ รีไวนะครับรีไว ตัวละหนึ่งหมื่นครับผม เสื้อผ้า มีหมวกด้วยครับ ข้าวเยอะแยะมากมายครับ เสื้อผ้าเยอะแยะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งรองเท้าครับ หมวก ร้านขายรองเท้าครับพี่น้อง ขายรองเท้า เป็นย่านขาย รองเท้า ร้านนั้นขายเสื้อผ้ามือสองนะครับ สินค้ามือสองครับพี่น้อง ร้านขายเสื้อลายสก๊อตครับผม เนี่ยเป็นรองเท้าครับ Adidas อืมเลือกเสื้อครับคู่ละประมาณบ่แพงหรอกครับคู่ละประมาณคู่ละหมื่นเนี่ย เป็นของสินค้ามือสองครับพี่น้อง อืม อืมได้ได้ขายแล้ว ซื้อไปลูกสาว
สามตัวหมื่น
อืม
สามตัวหมื่น
สามตัวหมื่นเรียกเอาตัว นี่ครับเสื้อลายสก๊อตสามตัวหมื่นครับพี่น้อง สวยนะ อืม เลือกหากันเอาครับพี่น้อง สาหร่ายสกอตสามตัวหมื่นครับบ่แพงนะครับเนาะตลาดดงเดมุลตลาดสินค้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้นะครับเมื่อนี้โจวิธีสารเด็ดภาพ มายังเราชมครับเที่ยวกับบรรยากาศครับพี่น้อง เลือกซื้อ สินค้าแบรนด์เนมที่ราคาถูกนะครับ
บ่ได้จักอย่าง
ยังไม่ทันใดสักอย่างอยู่ สินค้าหลายหลายคนก็หลายครับพี่น้อง จักสิซื้ออิหยัง ของหลายแฮง บ่กินดอก
ตัดผมบ่
โอ้คนเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องนี่ร้านน้ำหอม ขายน้ำหอม เข็มขัดน้ำหอม
ห้าพันบ่
อืมขายเครื่องประดับครับ นี่สวยงาม
ใช่
เลือกเอา อืม
เบิ่งเบิ่ง
ร้านขายเครื่องประดับ อืม ของของเก๋นะครับนี่มันเป็นของแท้
เบิ่งดูอันเบิ่งซอยเฮาขายกัน
ดูครับ เบิ่งเอา เลือกเอา อืม
ไข่มุก
เลดเลสตันเลด ร้านขายเครื่องประดับครับผมพี่น้องสวยงาม อืม เสื้อผ้าครับ เสื้อลาย หนึ่งตัวหกพันสองตัวหนึ่งหมื่นบ่แพงนะครับเสื้อลายสกอตไอ้น้องซื้อไปให้ลูกสาว อืม คนก็เยอะแยะมากมายนะครับมาเดินซื้อของ
น้องตู่หมื่นก็ถือว่าถืออยู่ ห้าพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ใจกลางที่ตลาดนะครับ แหล่งที่ผู้คนพลุกพล่าน คนเยอะครับพี่น้อง ไปไปใส่ต่อเฮา ทางใดต่อ
ได้ก็มีแต่หลังขายเสื้อผ้า
อืม
ไปไปมึงในบัดนี้
เหมือนกัน
ไปทางเก่าพุ่นบ่ทางเลดหม้องแรกพุ่นบ่ที่ลงพุ่นบ่ หม้องนั้นซื้อไปทางไหนก็เอาทางนั้นตั่ว เหลือแต่เท่านั้นแหละแนวซื้อเรา
เสื้อผ้าหน้าแพรเยอะแยะ อืม ของมือสองครับเยอะแยะหลายครับ ท่านี้ก็เป็นร้านถ้วยจานถ้วยชามนะครับ โอ้โหมาใส่ไว้ยังสี่เลยนะ ของ ส่วนมากที่เสื้อผ้าหลายนะครับเสื้อผ้านี่หลายที่หนึ่งเป็นแบบหนึ่งเลย
가곡 태 평가의 선율을 본래
อืม เอียงที่พ่อเอามาขายได้เขาเจ้าก็เอามาขายนะ โต๊ะเป็นอันนี้ สายชาร์จมือสองรองเท้ามือสอง บรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ตลาดดงเดมุลนะครับผม เสื้อผ้าหน้าแพรกระเป๋ารองเท้าเยอะแยะมากมายครับ ไป ของเยอะแยะเนาะ เสื้อผ้าตัวละห้าพันนะครับ ซื้อฟิลา รองเท้าเยอะแยะครับมากมาย ตอนนี้ก็กำลังที่เดินกลับนะครับผม เดินกลับแต่ยังไม่ทันได้อิหยังครับวันนี้ ของเยอะแยะมากมายครับพี่น้องยังไม่รู้เลยว่าสิซื้ออิหยังดี เยอะแยะมากมายเลยครับของ ของมือสองครับ ร้านขายกระเป๋า อืม
แห่งคำมากคนยังหลายเนาะ
อืมเริ่มบ่ายเลยตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้ว รองเท้าจะเอายังดีวะสักอย่างหนึ่ง
เอาอยู่ไหม งามเนาะ
เอารองเท้าบ่ ซื้อรองเท้าอยู่ครัว ขายตุ๊กตา เราซื้อรองเท้า เออ รองเท้า ไปซื้อรองเท้าให้คู่ คู่เก่าอะ เดี๋ยวเลือกซื้อของครับเสื้อผ้ามือสองจัก <coughs> หน่อย ของเยอะแยะมากมายครับผม ร้านรองเท้า โอ้ สวย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับนะครับผม ที่ตลาดดงเดมุล มื้อนี้บ่ทันได้ของดอกครับพี่น้องจักสิซื้ออิหยัง หนูน้อย
มันก็รู้หน่อย
นกเอี้ยง อืมนกสวยงามครับ เต่ามีเต่าด้วยเนาะ
อ๋อมีหาง
เต่าคือมีหาง
อ๋อ
เอ้ย
เตาเตา
ร้านขายสัตว์ อืม <coughs> ขายนกเนาะ กระต่าย กระต่ายด้วยเนาะ
ว่าข้าวเปียกบ้านเฮา
อืม
เอามา
หินมันสิเขามาขายที่หินก็ได้
야, 지금 너네 목적을 달성하러 와, 빨리 와.
ครับ ครับผม ตอนนี้ก็ สิเดินทางกลับบ้านแล้วครับผมก็มื้อนี้ก็พามาเดินเที่ยวชมบรรยากาศ ที่ตลาดดงเดมุลนะครับย่านสินค้ามือสองและก็มือหนึ่งมีให้เลือกมากมายนะครับผม จั่งใดมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ลาก่อน